มาจนถึงจุดนี้ได้ อืม ในแบบของตัวเราเอง เราเลยพูดถึงเรื่องอาชีพไงเราไม่เคยดูถูกใครเลยอย่างเช่นไรเดอร์ที่มารับออเดอร์เราอะค่ะ เราอะรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากนะสำหรับเขาอะคือคือเรานับถือใจเขามากเลยอะกับการที่เขาประกอบอาชีพนี้เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะทุกคนเราอยากให้ทุกคนเนี่ยเวลาสั่งอาหารคือร้านอาหารเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคะแต่ว่าคนขับ Grab คนขับไรเดอร์เขาลำบากมากทุกคนรู้ไหมว่าตอนฝนตกเนี่ยบางครั้งอะ เขาเลือกที่จะวิ่ง แต่คุณรู้หรือเปล่าว่าเขาประสบปัญหาอะไรบ้างสิ่งที่เรารับรู้มาก็คือหนึ่งเขา รถล้ม รถล้มตัวเองเจ็บรถพังเราถามแค่ว่าค่าซ่อมรถกับค่ารักษาพยาบาลตัวเองเนี่ยคุ้มค่ากับรอบนั้นหรือเปล่าที่เขาไปส่งให้คุณอืม เราอยากให้ทุกคนอะแบบ ให้ความสำคัญกับทุกอาชีพเลยคือตอนแรกเราไม่เคยคิดถึงประเด็นนี้จนกระทั่งวันหนึ่งเราได้มาทำอาชีพแบบนี้แล้วเราได้มารับรู้ได้มาฟังได้มาเห็นอะไรจริงๆเนี่ยเราเลยยิ่งรู้สึกว่าโอเคเราเข้าใจเขามากขึ้นเลยอะอืม คือบนโลกเนี้ยไม่มีใครหรอกที่จะอยากทำอาชีพที่ลำบากถูกไหมแต่ว่าบางครั้งชีวิตมันก็มีข้อจำกัด ซึ่งอธิบายไป ก็ยืดยาวและไม่รู้ว่า ใครจะเข้าใจและมีใครอยากฟังหรือเปล่าอืม นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกคนอ่ะเอ่อ อย่าเพิ่งดูถูก อาชีพหลายๆอาชีพค่ะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยฝนตกปุ๊บถ้าคุณเลิกงานมาคุณกลับบ้านมาคุณอาจจะไม่อยาก แวะซื้ออาหารก็ได้ทั้งที่คุณอาจจะผ่านแต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณกลับบ้านไปแล้วคุณค่อยสั่งก็ได้แต่ว่า คุณอาจจะไม่ทราบว่าคนที่เขาขับแก๊ป ส่งอาหาร delivery ส่งของเนี่ยเขาต้องมีปัญหาและพบเจอกับปัญหาอะไรบ้างซึ่งเราเนี่ย ก็เคยเป็นหนึ่งในคนที่ชอบสั่งอาหารเหมือนกันและเคยสั่งในช่วงจังหวะที่ฝนกำลังจะตก อืมแต่พอเราฟังที่ที่ไรเดอร์เล่าให้เราฟังอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า จริงๆเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะทุกคนสำหรับเขาอะแล้วคุณคิดดูว่า บางทีเนี่ยเขาถูกจ่ายงานมาแบบว่าเขาอยู่ตรงนี้แต่ว่างานที่เขาต้องไปส่งเนี่ยมันอยู่ไกลมากคุณคิดว่ามันคุ้มค่าน้ำมันเขาหรือเปล่า อืม บางครั้งเขาไปให้คุณเนี่ยไปให้คุณเสร็จไม่พอ คะแนนที่เขาได้อย่างร้านเราร้านอาหารที่เราทำเนี่ยก็เหมือนกันนะคะเราเองเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะเครียดและเป็นกังวลและกดดันตัวเองเพราะว่าเราพยายามทำอาหารทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นคุณภาพบรรจุภัณฑ์รสชาติเราพยายามพัฒนาปรับปรุงความสะอาดทุกๆอย่างเลยแต่ว่ามันจะมีคนหลายประเภทค่ะที่เอ่อ คนบางคนอ่ะเขาเน้นกินเน้นรับประทานเน้นแบบว่าก็คือเขาอาจจะไม่ได้ไม่เข้าใจอะค่ะอันนี้เราเราเองเราอะเข้าใจเขานะว่าเขาคงไม่เข้าใจหรอกว่าคนที่ประกอบอาชีพนี้แล้วคุณเนี่ยไปให้ดาวเขาแบบสมมตินะคะอย่างเราขายอาหาร delivery แล้วได้หนึ่งดาวมาทั้งที่เหตุผลอาจจะเป็นเพียงแค่ สมมตินะสมมติว่าเหตุผลของการที่เขาให้หนึ่งดาวคือส่งช้าหรือ อืม นิดเดียวอ่ะอืมให้หนึ่งดาวคุณทราบไหมคะว่าคะแนนของคุณมี